สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตกทาง FM 107.25 MHz แห่งสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรกันอีกครั้งนะคะ วันนี้วรัญญามอโทมารับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ รายการของเราออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที และคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก รวมทั้งรายการต่างๆของสถานีวิทยุได้ทาง YouTube ช่อง NURADIO ด้วยเช่นกันค่ะ เรื่องที่ดิฉันจะนำมาเล่าให้ทุกท่านฟัง เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากของทั้งประเทศสเปนและประเทศไทยของเราค่ะ เกริ่นมาขนาดนี้แล้ว งั้นก็เฉลยเลยแล้วกันนะคะ เรื่องที่น่ายินดีอย่างมากนั้นก็คือการที่ทั้งสองประเทศมีมรดกโลกทางวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นประเทศละ1รายการค่ะ ซึ่งในวันนี้ดิฉันจะขอเล่าถึงที่มาที่ไปของมรดกโลกรายการล่าสุดของประเทศสเปนกันค่ะ เรียกได้ว่ามาดริดสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งเลยนะคะ เมื่อถนน Paseo del Prado และสวนสาธารณะ Buen Retiro หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Landscape of Light เป็นส่วนหนึ่งของรายการมรดกโลกของยูเนสโกแล้วนะคะ ถือว่าเป็นทรัพย์สินแห่งแรกของมาดริดเลยก็ว่าได้ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะ ทั้งนี้ถนนปราโดยังเป็นพื้นที่สีเขียวในเมืองแห่งแรกที่ได้รับ รางวัลนี้ โดยภูมิทัศน์แห่งแสงบนถนนสายนี้ได้หลอมรวมเอาธรรมชาติเนี่ย เข้าไว้ด้วยให้กลมกลืนไปกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบัน ในบริบทของเมืองที่ไม่สูญเสียสาระสำคัญตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดย Paseo del Prado คือตัวอย่างแรกในประวัติศาสตร์ ของถนนในเมืองตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 กันเลยนะคะท่านผู้ฟัง ซึ่งทอดยาวจากวงเวียนพระเจ้าชาร์ลที่ 5 หรือในภาษาสเปนเรียกว่า การ์ลอส กินโต ไปจนถึงปลาซาเดซิเวเลส หรือวงเวียนน้ำพุเทพีซิเวเลสนั่นเองค่ะ และบริเวณโดยรอบนั้นก็เป็นที่ตั้งของสถาบันทางวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ การเมืองและเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ รวมไปถึงองค์กรตัวแทนทางสังคมของมาดริดและหน่วยงานรัฐแห่งสเปนอีกด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วตลอดเส้นทางสายนี้เราจะพบพิพิธภัณฑ์ที่โดดเด่นที่สุด รวมทั้งพื้นที่ทางวัฒนธรรมในเมือง เช่น พิพิธภัณฑ์ปราโด พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ หากพูดไปแล้วเนี่ย ก็เป็นรองเพียงพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเท่านั้น นอกจากนี้พิพิธภัณฑ์ปราโดเนี่ยนะคะ ท่านผู้ฟังก็เป็นพิพิธภัณฑ์ทางศิลปะที่ รวบรวมมาผลงานศิลปะที่สำคัญสำคัญเนี่ย ไว้ประมาณถึงเกือบ 20,000 ชิ้นด้วยกัน ถือได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วของประเทศสเปนค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติติเซนบอร์เนมิซานะคะ พิพิธภัณฑ์นี้เองก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความสำคัญมากๆเช่นกันของมาดริดแล้วก็ของประเทศสเปน เนื่องจากว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมเอาทั้ง ไม่ว่าจะเป็น ศิลปะนะคะ แล้วก็เรื่องของงานปั้น งานแกะสลักต่างๆไว้มากมายเลยทีเดียว ต่อมาก็จะเป็น อาคารสำนักงานนะคะ สำนักงานใหญ่ของธนาคารไกชานะคะ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยเช่นกัน มีชื่อว่าไกชาฟอรัมมาดริดนั่นเอง และสถานที่สุดท้ายนะคะ ไม่กล่าวถึงเลยก็ไม่ได้ เนื่องจากว่าเป็น สิ่งสำคัญเลยที่ทำให้ รายการนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลก นั่นก็คือ Royal Botanical Garden นั่นเองค่ะ พื้นที่แห่งนี้เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจาก Prado de los Jerónimos หรือบริเวณเนินเหนือพิพิธภัณฑ์ศิลปะปราโดค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโบสถ์ซานเคโรนิโมเอนเรอัล โดยสถานที่แห่งนี้เป็นอารามหลวงที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 16 ต่อมาพระเจ้าฟิลิปที่2 หรือพระเจ้าเฟลิเป้ที่2แห่งสเปนนะคะ ได้มีพระกระแสรับสั่งให้ปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่สำหรับให้ประชาชนทุกคนในเมืองมาดริดเนี่ยได้เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติภายในเขตเมืองค่ะ Paseo del Prado หรือถนนปราโดนั้นเนี่ยมีความเชื่อมโยงทางด้านประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์เข้าด้วยกัน กับสวนเอ็นบวนเรติโรที่มีพื้นที่กว่า 125 เอเคอร์ค่ะ ภายในบริเวณสวนมีการปลูกต้นไม้มากกว่า 15,000 ต้นด้วยกันค่ะ เปรียบเสมือนโอเอซิสอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ ในใจกลางกรุงมาดริด นอกจากสวนที่กว้างขวางแล้วนะคะ เรติโรยังมีน้ำพุและประติมากรรมอีกมากมาย เช่น อนุสาวรีย์ของพระเจ้าอัลฟอนโซที่ 12 นะคะ ซึ่งพระองค์เองเนี่ยก็เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศสเปนในช่วงยุคหนึ่ง หรือรูปปั้น The Fallen Angel นะคะ ที่มีความสวยงามมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของอาคารต่างๆ เช่น Palacio del Velázquez หรือพระราชวังเบลาสเกต และ Palacio del Cristal หรือโดมคริสตัลค่ะ ซึ่งทั้งสองที่ที่กล่าวมานี้เคยถูกใช้ให้เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงสำคัญสำคัญต่างๆของราชวงศ์และขุนนางชั้นสูงค่ะ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 พระเจ้าชาร์ลที่ 3 หรือพระเจ้าการ์ลอส เตรเซโรเนี่ย ทรงเปิดสวนบวนเรติโรให้กลายเป็นสวนสาธารณะโดยสมบูรณ์นะคะ โดยผสมผสานเข้ากับการปรับปรุงใหม่ของเมืองมาดริด พระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์ที่ต้องการนำเอานวัตกรรมมาใช้ในการปรับปรุงพื้นที่ โดยเห็นได้จากการสร้างกลุ่มอาคารที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ นอกจากนี้ยังเปลี่ยนพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น มีการตกแต่งถนนปราโด ด้วยน้ำพุในบางส่วนของถนนนะคะ ซึ่งเราสามารถมอง พบเห็นได้ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นวงเวียนน้ำพุแห่งเทพีซิเวเลส วงเวียนน้ำพุแห่งเทพเนปจูน รวมไปถึงน้ำพุแห่งเทพอพอลโลค่ะ น้ำพุทั้งหมดนี้ถูกออกแบบโดยสถาปนิกผู้มากความสามารถนามว่าเบนตูระโรดริเกสนะคะ ปัจจุบันนี้ ชื่อนี้นะคะก็ถูกนำไปตั้งเป็นชื่อสถานีรถไฟใต้ดิน ของมาดริดด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นผล ให้ภูมิทัศน์แห่งแสงเนี่ยมีค่านานับประการ ที่มีความโดดเด่นจนได้รับการบรรจุให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากองค์การยูเนสโกเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ฟังคะ และ กำหนดให้เป็นตัวอย่างเมืองที่คงความเป็นเอกลักษณ์นะคะของยุโรปด้วยเช่นกัน การได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกในครั้งนี้ของ Paseo del Prado และสวนสาธารณะ Buen Retiro นี้ มีความสำคัญเป็นอย่างมากที่จะต้องจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของจังหวัดมาดริด จังหวัดซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงแห่งประเทศสเปน กล่าวได้ว่าเมืองมาดริดแสวงหาสิ่งนี้มาโดยตลอดค่ะคุณผู้ฟัง เนื่องจากเป็นเมืองหลวงเพียงแห่งเดียวในยุโรปตะวันตกที่ไม่มีสถานที่สำคัญใดๆได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกมาก่อน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หากนับในส่วนของแคว้นมาดริด ก็ยังพบว่ามีสถานที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกมาแล้ว 4 รายการด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วยผืนป่าอนุรักษ์ เอล อาเยโดเดมอนเตโค อารามและพระราชวังเอเลสโกเรียน เมืองอัลกาลาเดนาเรส และภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมในเมืองอารังเควสค่ะ นอกจากนี้สเปนยังรั้งอันดับที่ 3 ของประเทศที่มีรายการที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกมากที่สุดในโลก รองมาจากประเทศจีนและอิตาลีค่ะ คู่กันกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ด้วยจำนวนทั้งหมดถึง 49 รายการด้วยกัน เดิมทีเนี่ยนะคะท่านผู้ฟังประเทศสเปนเนี่ยรั้งอันดับ 3 มานานพอสมควรแล้ว แต่ในปี 2021 นี้ประเทศฝรั่งเศสก็ไม่ยอมน้อยหน้าเลยค่ะ เนื่องจากว่าได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกของสถานที่สำคัญไปถึง 2 รายการเลยด้วยกันนะคะ อันดับแรกนั่นก็คือ กลุ่มชุดบ่อน้ำแร่แห่งวิชชี่นะคะ ในกรณีรายการนี้เนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียน ร่วมกันกับอีก 6 ประเทศในยุโรปค่ะ ส่วนรายการที่ 2 นะคะ เป็นประภาคารที่ชื่อว่า The Gok Duang Lighthouse นั่นเองค่ะ ดังนั้นในปี 2021 นี้จึงทำให้ประเทศฝรั่งเศสขยับอันดับขึ้นมารั้งอันดับที่ 3 ควบคู่กับประเทศสเปนค่ะ คราวนี้เรา กลับมาดูตัวอย่างสถานที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติของประเทศสเปนกันบ้างค่ะ ที่เป็นที่คุ้นหูของชาวต่างชาติกันมานมนานแล้วนะคะ ก็ได้แก่เมืองโตเลโด ซึ่ง บางทีเนี่ย ชาวต่างชาติก็จะรู้จักในนามของเมืองหลวงเก่าแห่งสเปนนะคะ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงมาดริดเลยค่ะ ห่างออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เพียง 88 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ส่วนสถานที่ถัดมานะคะก็ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเช่นกัน เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะคะที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงมาดริดเหมือนกันเลยนั่นก็คือเมืองเซโกเบียค่ะ เมืองนี้นะคะเป็นที่รู้จัก จาก สะพานส่งน้ำโรมันที่มีอายุมากกว่า 2,000 ปีและถือได้ว่าเป็นสะพานส่งน้ำโรมันที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดในยุโรปนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง อีกเมืองหนึ่งที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะคะนั่นก็คือเมืองเซบียานั่นเองเป็นเมืองทางตอนใต้ของประเทศสเปนตั้งอยู่ในแคว้นอันดาลูเซียค่ะเมืองนี้มีความสำคัญอย่างไรต้องบอกก่อนเลยว่าคนไทยเนี่ยนิยมไปเที่ยวเมืองนี้กันเป็นจำนวนมากนะคะโดยไฮไลท์หลักของเซบียาก็คือการเก็บรักษาวัฒนธรรมและศิลปะของแขกมัวไว้เป็นอย่างดีจนกระทั่งได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกค่ะ ในส่วนมรดกโลกรายการใหม่ของไทยเรานะคะนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานมากกว่าประเทศไทยของเราจะมีมรดกโลกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรายการนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ไทยมีรายการที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกรวมกันทั้งหมด 6 รายการด้วยกัน แต่ยังมีอีกหลายรายการที่ถูกเสนอชื่อเพื่อขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกต่อไป ทุกรายการก็ล้วนแล้วแต่เป็นมรดกโลกอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของประเทศ โดยสถานที่สำคัญที่รอการรับรองอยู่ก็จะมีปราสาทหินพนมรุ้งในจังหวัดบุรีรัมย์ อนุสาวรีย์และพื้นที่บริเวณด้านในคูเมืองเชียงใหม่ เมืองหลวงแห่งนครล้านนา พระธาตุพนม อุทยานประวัติศาสตร์พระพุทธบาท เมืองเก่าศรีเทพ และสุดท้ายคือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร นครศรีธรรมราชค่ะ เราชาวไทยก็ต้องส่งแรงใจร่วมลุ้นไปด้วยกันนะคะ ให้ประเทศของเรามีจำนวนมรดกโลกเพิ่มมากขึ้นในอนาคต เพื่อจะได้เป็นสิ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวไทยมากยิ่งขึ้น จะได้นำรายได้เข้าสู่ประเทศต่อไป หลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 คลี่คลายลงนะคะ เหมือนอย่างเช่นที่ประเทศสเปนสามารถดึงดูดเม็ดเงินจากภาคธุรกิจการท่องเที่ยวได้อย่างมหาศาล จนถูกจัดอันดับประเทศที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกค่ะคุณผู้ฟัง เอาละค่ะ วันนี้ก็จัดเนื้อหามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกันแบบเพลินๆไปเลยนะคะ จนกระทั่งเวลาของรายการเราก็หมดลงอีกแล้ว ครั้งหน้าดิฉันจะนำเอาสาระความรู้ดีๆอะไรมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังฟังกัน ต้องรอติดตามนะคะ พบกันได้ใหม่ทางรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทาง FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ